วางท่อระบบกำจัดปลวกทำอย่างไร เดี๋ยวพาชมครับไปครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นท่อ HDPE นะครับหรือท่อ PE เนี่ยนะครับเป็นท่อที่ใช้สำหรับ ระบบ จะเป็นท่อน้ำยาสำหรับระบบ กำจัดปลวกนะครับที่วางอยู่ใต้พื้นนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อนะครับ ตอนนี้ทางทีมช่าง วางท่อระบบกำจัดปลวกนะครับกำลัง เตรียมงานพื้นที่นะครับกำลังเจาะ นะครับเจาะ พุกเพื่อจะยึดพุกยึดท่อนะครับ แคมยึดท่อ มาดูกันนะครับ นะครับตอนนี้ช่างก็ เริ่มวางท่อแล้วนะครับ ท่อที่ใช้จะเป็นท่อ HDPE นะครับขนาด 20 มิลนะครับ นี่มาดูนะครับ เริ่มวางท่อนะครับ พุกก็จะเป็นพุกพลาสติกนะครับ ที่ ยึดแคมป์นะครับ นี่ดูเลยกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เดินท่อแล้วนะฮะ ช่างก็จะมาใส่หัวสปริงเกอร์นะฮะจะเป็นหัวนี้นะฮะ นี่นะครับจะเป็นหัวนี้นะฮะเป็นหัวสปริงเกอร์นะฮะไว้สเปรย์นะไว้สเปรย์น้ำยานะฮะ นี่นะครับ ใส่ไปจนครบนะครับใส่ไปจนครบ นี่นะครับ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะฮะเราจะวาง ท่อเนี่ยเป็น2ลูป นะครับ เป็น2ลูป วางท่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะจะมีท่อ ต่อออกไปนอกบ้านเนี่ย นะครับอยู่2ท่อก็คือแยกเป็น2ลูปนะครับลูปแรกก็คือจะเป็นห้องนี้นะฮะนี่ นะตรงนี้ บริเวณนี้เลยนะฮะ เนี่ย1ลูป วนมาวนมานะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งลูป อีกหนึ่งลูปก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับนี่นะครับ เป็นบริเวณนี้ นะครับ บริเวณหลังบ้านนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งลูปนะครับช่างก็ จะต่อท่อนะครับเขาเรียกว่าท่อ service นะครับ ไว้ตรงข้างบ้านนะครับ นี่อยู่ตรงคานข้างบ้านนะครับเอาไว้เติมน้ำยา หรือ service น้ำยานะครับ ในภายหลังนะครับ หลังจากที่วาง ท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางช่างก็จะมาเตรียมนะครับเตรียมน้ำยานะครับ เพื่อที่จะอัดเข้าไปในท่อ ที่เดินไว้นะครับนี่นะครับ การอัดน้ำยานะครับเราก็จะอัดด้วยเครื่องนี่นะครับจะมีเครื่องปั๊มแรงสูงนะครับ หรือเป็นปั๊มที่เขาใช้พ่นยา ที่ใช้ในการเกษตรนะฮะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวอัดให้ดูนะครับ ช่างสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์ติดแล้วนะฮะ ก็ จะใช้เครื่องตัวนี้นะฮะอัดเข้าไปนะครับผ่านท่อเหลืองๆนี่นะฮะท่อเหลืองก็จะวิ่งนะครับวิ่งไปที่ตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันช่างก็จะเอาสายยางนะฮะ ที่มาจากเครื่องนะฮะ อัดเข้าไปที่ ท่อนะฮะนี่เลยนะครับ นี่ครับนะครับ เริ่มอัดน้ำยาเข้าไปแล้วนะฮะ พอน้ำยาเริ่มเต็มท่อนะฮะ จะสังเกตตรงหัวสเปรย์นะฮะนี่ หลังจากที่อัดน้ำยาเข้าไปนะฮะช่างก็จะทำการตรวจเช็คนะครับ หัวสเปรย์ทุกหัวนะครับว่า ตันไหมอะไรไหมนะฮะอย่าตรวจดูนะฮะนี่ตรวจดูพร้อมกันเลยครับ ครับ นี่นะฮะ ครับเดี๋ยวมาดูอีกโซนนึงนะครับอีกลูปนึง ทีนี้ช่างเริ่มปล่อยน้ำยามาแล้วนะครับ นะฮะปล่อยมาปั๊บนี่นะฮะ มันก็จะเห็นตรงหัวสปริงเกอร์นะเริ่มมีน้ำยา ไหลเอื่อยๆมาก่อนนะฮะ พอน้ำยาเต็มท่อเต็มระบบแล้วเนี่ยนะฮะน้ำยาก็จะพุ่งแรงกว่านี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ตัวน้ำยากำจัดปลวกนะครับก็จะ พ่นกระจายอยู่รอบๆคานนี่นะฮะในรัศมีประมาณ1 เมตร นะครับนี่นะเริ่มพุ่งแล้วนะฮะ นี่นะครับเนี่ยเริ่มพุ่งแล้ว นะฮะ นี่นะครับเริ่มฉ่ำแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เปรย์ก็จะพุ่ง นะครับ อัดน้ำยาไปก่อนนะครับตรงนี้ ครับ แล้วก็ห้องนู้นนะครับ นี่นะครับพุ่งแรงๆเลยนะครับคือผสมตามสัดส่วนแล้วนะครับได้100ลิตรเนี่ยนะฮะก็ฉีดอัดพ่นเข้าไปนะครับ100ลิตรนะครับอัดไปจนน้ำยาหมดนะครับนี่นะครับหลังจากที่ อัดเข้าท่อหัวสปริงเกอร์ไปแล้วนะฮะ ช่างก็จะสเปรย์เลยนะฮะก็คือฉีดพ่นนั่นแหละฮะฉีดพ่นให้ทั่วเลย นะบริเวณใต้พื้นบ้านนะฮะนี่ นะครับหลบหน่อยนะครับ นี่ ช่างก็จะสเปรย์ทั่วเลยนี่นะครับปลวกไม่ขึ้นบ้านแน่นอนนะครับ นี่ทุกคนดูนะครับ เราทำให้ทุกหลังนะครับน้ำยา กำจัดปลวกเนี่ยนะฉีดให้ทุกหลังวางระบบท่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนในอนาคตนะครับ เรื่องปลวกปัญหาใหญ่นะครับผมเคยเจอมาแล้วนะฮะที่บ้านส่วนตัวของผมเองนะครับ ปัญหา เจอแล้วแก้ปัญหายากนะครับ นี้เราก็ทำมาให้เลยให้เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องมาวางท่อแล้ว นะฮะวางให้เรียบร้อยหมดแล้ววันหลังนะครับเราก็ยังสามารถ มาพ่นน้ำยาเข้าไปเพิ่มเติมได้หากเกิดปัญหานะครับ นี่นะครับสเปรย์ให้ทั่วเลยนะฮะจนหมดน้ำยานะฮะที่ผสมไว้นะครับ นี่ น้ำยาไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ มาตรฐานของอเมริกานะฮะตัวนี้ ดูกันยาวๆเลยนะครับ ช่ำๆไปเลยนะครับ โอ้โหนะฮะ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ น้ำยากำจัดปลวกนี่ นะครับพอไหมครับ แบบนี้นะฮะ เนี่ยเราทำให้ทุกหลังนะครับ เนี่ยดูเลยครับ นี่นะฮะ หมดยังครับช่าง หมดพอดีเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ